เนี่ยสิ่งที่เราเห็นในเซตเนี้ยมันสามารถแยกตัวประกอบได้กี่ตัว มาได้สี่นะ ได้สี่นะ เอามาดูกันทำไมมันถึงได้สี่นั่นน่ะสิมันมีแค่สองทำไมมันได้สี่ ตัวแรกคือ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวเดียวกันมันไม่ใช่เลข12มันคือ1และ2แล้วต้องเซต นี่คือ1เซต
ฝากถือ ถือดีๆนะ
เซต2
หายละ
เซต 21
ใครเขียนสูงหายเลย
หรือไม่มี
ก็คือต้องแยก เห็นแค่2แต่ว่าเวลาแยกเซตจริงๆมันไม่ได้แยกแค่2มันจะแยกออกเป็น1เซตของ1เซต2เซตที่มี2เป็นสมาชิกนั่นเอง แล้วก็เซต1ของ2ก็คือตัวของมันเองและในตัวของมันเองเนี่ยมันก็ต้องมีเซตว่างอยู่เสมอเวลาเขียนเซตเราอย่าลืมเด็ดขาดเลยว่าเซตว่าง เซตว่างเนี่ย เราก็สามารถเขียนไปแบบนี้ได้ อย่างนี้ก็หมายถึงเซตว่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสมมติว่าเราจะบอกว่า B เป็นสับเซตของ A เราจะเขียนได้ว่าอย่างไร รู้ไหม
B เป็นสับเซตของ A
เราจะเขียนยังไงเราจะเขียนแทนยังไงเอ่ย
B
B เป็นสับเซตของ A เราเขียนแทนยังไง นี่เขาบอกว่า B เป็นสับเซตของ A เราจะเขียนแทนอย่างนี้ คล้ายๆตัว C เลย แต่มันจะโค้งแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่า B เป็นสมาชิกของ A มันก็ต่างกันอีก แต่มันเขียนคล้ายกันค่ะแต่ว่ามันมีลักษณะสมาชิกตัวนี้ที่ไม่เหมือนกัน อันนี้หมายถึง
เป็นสับเซต
เป็นสับเซตถูกต้องใช่เป็นสับเซต ท่านบอกว่า B เป็นสมาชิกของ A เราต้องเขียน
คล้ายๆตัว E
ตัวนี้แปลมาจากคำว่า element แปลว่าสมาชิกนะคะ แล้วเราก็จะเรียน power set power set ทุกสิ่งที่สอนไปเบื้องต้นเมื่อตะกี้ มันก็จะใช้ในเรื่องของเซตทั้งหมด Power set Power set เนี่ยเราใช้ตัวย่อ คือ symbol นะคะ คือตัว P P สัญลักษณ์ คือตัวสัญลักษณ์นั่นเอง และในการเขียนเนี่ยใน power set เนี่ยมันก็คือเซตที่มีสมาชิกทั้งหมดเป็นสับเซตของ power set คือ ใส่เซตเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราเขียนเซตแบบนี้ เซต ปีกานะคะไม่ค่อยสวยนิดนึง อย่างนี้เราเรียกว่าเซตแล้ว power เหมือนคือการเบิ้ลเซตเข้าไป เราก็ต้องใส่เซตเพิ่มไปอีก อย่างนี้ อันนี้มัน สิ่งที่สอนไปเมื่อตะกี้ คือการแนะนำให้รู้จักสัญลักษณ์และคำต่างๆของที่สิ่งที่จะต้องใช้ในเรื่องของเซตนี้จะได้ไม่ได้งงเวลาที่ไปเจอโจทย์จริงๆ จะให้ลองแยกเซตโดยใช้ power set แบบมี power set
มันมีอันที่ดีสองสามอัน
จะลองให้ทำโจทย์ก่อน เดี๋ยวจะงงอ่ะกลัวงง เพราะว่าเป็นครูมือใหม่สมัครสอน ก็จะไม่เข้าใจก็คิดว่า เพราะว่ามีพื้นฐานมาแล้วก็พูดอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจ ใช่ไหมคะโอ้ดีมากเลยแสดงว่าครูที่สอนที่สอนดีนะคะ โอ้สอนเกินม.4 เลยอยู่แค่ม.3 สอนม.4 แล้ว power set เมื่อกี้การเขียน power set ก็คือการเขียนนี้
ข้อความที่รูปแบบเป็นว่า
นี่คือเซตของ A power คือเหมือนที่บอกว่ามันเหมือนกับการเบิ้ลปีกาการเบิ้ลเซตเข้าไป
เขียนโดยไม่คิดว่าจะวาดรูปอะไรลงเลย ก็ search มันเป็นรูปภาพสิ
อ่ะคิดว่าจะได้กี่ตัว
1 1 2 3 1 2เฮ้ย1 1 2 3 2 3 1 2
ทำได้ไหม เดี๋ยวรอน้องนุชนานะคะ
โอ้1 1ก่อนให้
อ่ะบอกมาทีละตัว
เซตหนึ่งก่อน
เวลาเขียน power set เมื่อกี้บอกเราว่าเราต้องเบิ้ลเซตเข้าไป ก็คือ เราต้องเบิ้ลไปอีกหนึ่งเซต
หนึ่ง
เมื่อกี้คุณครูบอกว่าการเขียน subset หรือการแยกตัวประกอบของเซตเนี่ยเราเมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าเราจะใส่แค่ เซตเดียว เซตเดียวแต่ power เมื่อกี้บอกว่าเหมือนว่าเอาง่ายๆคือความเข้าใจจริงๆคือ เอาแบบถ้าเราคิดง่ายๆคือการเบิ้ลเซตเข้าไปเป็น2นะคะ เราอย่าลืมเสมอว่าต้องมีจุลภาคกั้นอยู่เสมอ
2 3
อยากเล่นโปรแกรมอย่างเดียวอ่ะ
อีกไกลตัว เซตว่าง
เมื่อกี้บอกว่าเราอย่าลืมตัวมันเอง ตัวมันเองก็คือทั้งหมดเลยของตัวมันเอง
แล้วก็อีกตัว
1 2 3 4อ่ะขาดอะไรไป
ขาดปีกไก่อีกตัว
ขาดตัว
หนูทำดูแล้วมันเหลือปีกไก่อีกตัวนึง
แสดงว่าจำได้คือเราเรียกว่าแบบเรียกว่าเซตว่าง คือเซตนั้นจะต้องไม่มีอะไรเลยคือไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างมันต้องมีตัวมันเองแล้วก็แยกออกมาอีกตามความสามารถต่างๆ
ก็เสร็จว่าง ก็บอกว่าขาดปีกไก่อีกตัว
ขาดมีไกลตัวเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไอพี่พอจบเซตหนึ่ง เขาเรียกว่าเซตว่างหรือว่าเอาง่ายๆเซตแบบนี้ก็เรียกว่าเซตว่างเหมือนกันอย่าลืมนะคะ เอาละ ขอจบเรื่องนี้ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วรู้จักสิ่งต่างๆที่จะต้องใช้ในเรื่องของเซตแล้วไม่ว่าจะเป็น subset เซตคืออะไร power set
แมลง
หรือ union intersect
สัตว์อะไรที่กินแมลง
ผลต่าง เอาเดี๋ยวเราเรียนเรื่องแค่นี้ก่อนแล้วเราเรียนค่อยเรียน complement ที่หลังนะคะเพราะว่าแค่นี้เดี๋ยวจะลืมแล้ว
ปีสี่
เพราะรู้สึกว่าใกล้แล้วสมองรับมาเยอะแล้ว
ไม่รู้
อยากย้อนถามมานิดนึงเดี๋ยวจะให้โจทย์นะคะ
สั่งเลยก็คือลืมแล้วอ่ะ
ตามหมดเวลาแล้ว
ไปเรื่อยๆเถอะเราสบายใจอยู่ อยากถามว่า สองตัวเนี้ย อันไหนเป็น ที่เขาเรียกว่าสมาชิกสองตัวเนี้ย
ข้างบน
อันไหนที่เราใช้แทนคำว่าสมาชิก
ข้างบน
ทำไมอ่ะข้างล่างก็เป็นอ่ะ
ก็ข้างบนน่ะ
ถูกต้องก็แสดงว่าเข้าใจแสดงว่าเข้าใจ คือตอนที่พี่เรียนพี่ก็ค่อนข้างสับสนว่าตัวนี้มันคืออะไรตัวนี้มันคืออะไร แต่พอหลังอ่านมาจริงเข้าใจแล้วมันต่างกันนี่เองเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่า subset ตัวนี้เป็นสมาชิกมันคล้ายกัน อันเนี้ยได้ละ เดี๋ยวให้น้องทำโจทย์ก่อน เรียนมาตั้งนานแล้วรู้จักอะไรมาตั้งนานแล้วอยากให้รู้ว่าเข้าใจไหมอยากทดสอบจริงว่าสอนเข้าใจไหม มาทำโจทย์สักข้อสองข้อนะ
พอเดี๋ยวก็ไป
น่าเอากำรู้เยอะ โอ้ย ได้ข่าวก่อนมาเรียนนี่ไปเรียนพิเศษมาไม่ใช่เหรอคะ เห็นว่าอาจารย์สอนเรื่องนี้แล้วนี่
แก้มือ ตัวที่เหมือนกันใช่ไหม ตัว N น่ะตัวที่เหมือนกันใช่ปะ
ตัว N หรือควาย
ก็ไอตัวนั้นแหละโค้งขึ้นน่ะไม่ใช่
ยูคว่ำไม่ใช่ N
นั่นแหละเออนั่นแหละ
ก็เธอเรา
น้องมันสับสน
ก็เมื่อกี้บอกแล้วไง
ไม่ใช่ก็หมายถึงหนูหมายถึงว่ามันเอาตัวที่เหมือนกันใช่ไหม ก็เหมือนกันก็แค่นั้นแหละ อันนั้นไม่ได้สับสนแต่หนูเรียกไม่ถูก
มันต้องไม่มีหัว น้องมันจะได้ไม่สับสนเวลาทำเครื่องหมาย น้องมันคิดว่า A N B
ก็มันมาจากคำว่า intersect
ก็ใช่ก็คือคำพูดให้เข้าใจก็คือตัวเองกับตัวยูจบ
อะไรเข้าใจแล้ว
แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเข้าใจ โอ้ยแข่งไม่เข้าใจจริงๆด้วย
หมดแล้วใจหมดยัง ไม่บอกนะ
เขียนปีกกาไม่สวยสักทีอะเรียนมาจนจบบทไปไหนแล้วเนี่ยเขียนปีกกาไม่สวยแล้วอะ
เขาไม่ขอหนึ่ง
อยากทดสอบความเข้าใจอะ มาหาให้หน่อย ว่าจะได้อะไร จะได้อะไรอ่ะ
ก็มันไม่มีแล้วอ่ะเราก็ต้องตอบว่าไงอ่ะ
intersect คืออะไร
ตัวที่เหมือนถ้ามันไม่มีตัวเหมือนต้องทำยังไงอ่ะ
ถูกแล้วแสดงว่าเราจาก intersect คือเอาตัวที่เหมือน
เรียกว่าเซตว่าง
หรือ คือมันใส่แค่สอง
พอแล้วมั้ง
เอาไม่ใช่แล้ว
หมดคอร์สแล้วค่ะหมดชั่วโมงแล้ว กลับบ้านค่ะ
ไม่ดังดัง ดังกล้อง
จบแล้วเหรอคะ
สามสี่
จบแล้วเหรอคะยังกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เวลาของคุณครู สมัครสอนก็ได้หมดลงแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีคุณครูอีกท่านหนึ่งมารอสอนอยู่เอาเป็นว่าถ้าไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้โจทย์เพิ่มหรือว่าสับสนในสิ่งที่สอนไปหรือว่า อยากรู้เพิ่มเติมเงี้ยก็ สามารถส่งอีเมลมาถามได้ที่ saisaza@msn นะคะหรือ saisaza@msn.com นะคะ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวปรึกษานะคะ
อ๋อได้ค่ะเรายินดีสำหรับรุ่นทุกๆคนที่สนใจในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมีคุณครูอีกท่านหนึ่งเนี่ยได้มารอแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทีหลังมาสอนใหม่นะคะ